แล้ว
เออ บอสจากงานที่ไหนจากงานที่ การ์เด้นซีนขอนแก่น เดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีนึงเดี๋ยวใครอัปเดตอีกทีนึงพี่น้อง เดี๋ยวพยายามไปอัปเดตอีกทีนึงนะครับ มือคอนเสิร์ตพี่น้องอย่าเรื่องเบิงเด้อ เขาเมียนขืนบ่เนี่ยพี่น้อง เขาเมียนไรลื่นบ่ มือเนี่ยน้ำอุ่นล่ำซิงกับอันแอนนี่ไปเลย เพโนต บอสโนต อยู่ไหน
เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
มาเอาใคร
กับแม่นก
เฝ้ามา
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวมาหน่อยนะ
จ้า
โอ้ย
เฝ้ามา
เดี๋ยวไปหาแป๊บเดียว
จ้า
10 นาทีถึง
เฝ้ามาเฝ้ามา
10 นาทีถึง
โอเคโอเค บอสโน้ตของสิมาพี่น้อง บอสโน้ตเจ้าของร้านมานี่เรสตอรอง เจ้าของร้านมานี่เรสตอรอง เนี่ยบ่ขึ้นมาพี่น้อง
อีก20 นาทีข้าวจะมาถึงนะส้มตำจะ
ฮัลโหลน้ำอวน ฮัลโหล ไอ้มืออื่นอันใหญ่เธอล่ามันบออันเธอสิเป็นเธอจะล้ำสิ่งที่มืออื่น เออ มืออื่นเธอล้ำสิ่งแทนเธอเด้อ ยกน้ำสิ่งอ่ะเดี๋ยวจะเอาวัน ที่องค์ที่ไปเรียนน้ำเอาวันแอนนงแอนนี่คือไปเรียนมุกไม่ลองดูอะไรจะดีขึ้นก็ได้ โอเคจ้าออกจากม่วงเมิน ฮะ ลายะก็ลาพี่เสียงก็ลาจุดนี้ก็ลาแอนนี่ก็ผ่านม แอนนี่ก็ผ่านม ลาไป3ไม่เป็นไรสู้ จ้า ฟ้าด่าก็มาสร้างไหม
เด็กบอกว่า
บรรยากาศลานไปน้อง พาเดินดูนะครับอันนี้จะเป็น มุมกาดหน้าลานนะครับมุมกาดหน้าลานพี่น้องป้องไป มองจอดรถเออจอดไปเลยจอดพูดจอดเลี้ยงกันไปเลยพี่น้อง อันนี้ใบเตยอาสยาม อันนี้รถของใบนาด อันนี้รถเรือของใบนาด จอดยาวถึงนู่นเลยจ้าจอดเรียงยาวไปเลยจอดเลย อยากไปฟินมาเลยจ้า มาฟินได้ฟินแน่นอน
เด็กที่ยังไม่ได้ทำผม ก็ใส่แจ็คเก็ต
ผู้ใด เขารอมุยหรือเปล่ารอมุย เราจะยืดซีเร็ว อยู่ไหนนี่ออนไลน์บอก
สวัสดีครับ โดนเหมาแล้วครับ100ครับ
ป้าวันนี้ร้อยดื่มไหมหรอ
ครับผม <laughs> ทำไมค้างบอส
มายืมนะ
อะไรนะครับ
ร้อยดื่มจากลูกค้าอะไรหรือเวลาหน้าร้าน
จาก พี่ออฟ้าครับ
พี่อะไรนะ
พี่ออฟ้าครับ
พี่ออฟ้า เพิ่นอยู่ไสเพิ่นอยู่ต่างประเทศบอก
อยู่เดนมาร์กครับ
อ๋อร้อยดื่มหมู
จากเดนมาร์ก จากต่างประเทศครับ
ร้อยดื่มพี่น้อง เอฟอะไรเนี่ย present เร็ว present ตัวเองหน่อยเร็ว
F71 ครับ F71 นะครับเป็นกำลังใจให้ F71 ด้วยนะครับจะเจอกันวันพฤหัสนะครับเพราะว่าวันนี้ผมหยุดครับ
วันนี้คน เอาพรุ่งนี้หยุดเหรอเราคอนเสิร์ตมาไหม
ครับ พรุ่งนี้หยุดมาครับจองโต๊ะเรียบร้อยครับ2โต๊ะครับ
มียอดจองตัวอย่าง
มีแล้วครับเรียบร้อยครับ
ปาด ยอดจองตัวกับมิเด้อ
<laughs> อยากไปฟินเจอกันได้ครับที่ขอนแก่นครับ มาเจอกัน
การเปลี่ยนตำรวจหรือทหาร
ครับโทรมาพี่ครับ
การกับเป็นการอะไรพี่น้องจะเป็นอย่าง จะพ่อไป ปาดเมาร้อยดื่ม น้องอะไรนะแม่เมื่อกี้น้องอะไรนะ
นิติ
น้องนิติ พี่ออฟ้าร้อยดื่มป๊าบเดนมาร์กเนาะ
วันนั้นพี่ฟ้าก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูป้ายให้นะกวาง
ได้ได้ บอกมันมีฝ่ายสำรอง
ได้
ไปอะไรนะ
หมายเลขหนึ่ง
เมิร์ดทางที่ดี ใช้ผมแล้วจะพังขึ้นมาต้องทางที่ดี
หมายความว่าเลขมันเต็มแล้วเหรอมันหมดเลขเหรอ
100
เอาแล้วทำไมมันหมดอ่ะ
เราไม่ได้สั่งมา
แม่ต้องเอาเลขสมมุติว่าอันนี้เหลือเลข6อันนี้เหลือเลข7เอาสองอันมาสรุปสลับกันให้ได้หน่อยใส่ เพราะว่าป้ายมาไม่ทันแต่ว่าสมุดดื่มเรามาทันแต่เด็กเรามาสมมติว่าบอดส่งมาวันนี้บอดไม่ได้บอกรู้แล้วนะ แต่เหลือป้ายที่หน่อยคือน้องมาหลังจากที่โต๊ะแท็ก กับใส่ได้อยู่แต่ว่าบัดนี้ แต่สำรองมันต้องสำรองเพราะว่าเข็มกัดมันอ่อนไปแล้วมันปักนี่ปักเล็กน้อยเล็กง่ายเสียแน่นั่นนู่นนี่ถ้าต้องมาสำรองใหม่
สำหรับเบอร์หนึ่งตัวสองอันนี้เหรอ
01 ถึง 100เหมือนเดิม
อันนี้สั่งหรือยังดำเนินการยัง
พรุ่งนี้
อ๋อ
ตอนไม่ออกมาหา ที่ดิวเดี๋ยวแม่ไปสั่ง
โอเค ไปเยี่ยมยามของน้ำพี่น้องไปเยี่ยมยามถามเขา
ไปเยี่ยมยามด้านใน
โอ้ยพี่ออกฟ้าลอยดื่มเนาะ คุณแม่สวัสดีครับ
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างแม่ฟีนขับเป็นไงบ้างไม่อยู่บอสไม่อยู่2 วัน
ก็
โอเค
เพราะว่า คนไหม
สนุกสนาน อันนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำเรามีแอร์นะครับ ห้องน้ำติดแอร์ด้วยพี่น้องเด้อเห็นไหมนี่ ห้องน้ำเย็นฉ่ำ สวัสดีครับอุ๊ยออนไลน์บ่นี่
สวัสดีครับ หลงโตครับ
เอาลงโต๊ะ น้องมังกรกับน้องอะไรนะ
กีตาร์ครับ
กีตาร์กับมังกรนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
พี่ตะบัวรอ พี่ทุกคนรอ อะไรนะมาจากหาดใหญ่ไปหาดใหญ่มา2 มือ ไปหาดใหญ่มา2 มือ ไปเบิ้งอย่างนั้น เบิ้งซุ้มนี่บอ น้องมังกรเบอร์7เอ้ยเบอร์ 43 ครับ
เบอร์43 ครับฝากพี่ๆด้วยนะครับ
ปังเกิน43พี่น้องฝากน้องมังกรมังอย่างไรเด้อ 03ยังไงนี่
สวัสดีครับ
ออนไลน์บอก ออนไลน์สิ
ออนไลน์ครับ
อ๋อออนไลน์ดีดี03บอลนะ อันนี้ครับบรรยากาศห้องไลฟ์สดนะครับ น้องๆจะไลฟ์สดกันอยู่ในห้องนี้นะครับ
ไลฟ์สดอยู่นะไลฟ์สด บอสเข้ามานะครับ
ได้เห็นได้
คุยตรงไหมครับ
ไม่อะไรแม่ส่องดูเฉย
โอเค
ส่องเบิกความปังออนไลน์ป่ะนี่
ออนไลน์ช่องใหญ่
ออนไลน์กันสุดๆมาใหม่นะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
บอสมานะครับผม สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จอยบ่นี่ไปจะจอยบ่นี่ไปเห็นอย่างมาก
จอยลงพอตอนมาตอนแรกผมอ้วนเลย
ตอนนี้จ่อยมาก
ซื้อผมไม่ได้เดี๋ยวบวมเดี๋ยวบวมเดี๋ยวบวม
อะไรเขาไลฟ์สดเขาไลฟ์สด
เย็นจะบอกขึ้นมาอยู่สูงกูเลย
เป็นไงบ้างมาวันแรกตื่นเต้นไหมนี่
ตื่นเต้นครับ แต่ว่า ชิลมาก
โอเค
ห้องไปทั้งเวที
ป้ามือเลยอ่ะพี่น้อง
บ่ได้เลยนะ
เรา
ไม่ได้
อันนี้จะไหนนี่อันนี้จะไหนขึ้นได้ลือ
อันผมตกบ่ได้เลย
มันอันนี้ทำแล้วเหรอนี่
ทั้งเวที บนเวทีไม่ได้เลย
เหมือนไม่ได้ทำนะหรือไง
หลายคนเลยบอสผมตก ย้อนว่ามันถือฝนถืออย่าง เล็กน้อยแลนขามหน้าขามหลัง
น้องบอล ใช้อะไรสดในเฟซอยู่ตอนนี้น่ะ สักอะไรสดสวัสดีจ้าโอ้ยสมาคมแม่บ้านเลย สมาคมแม่อสม
มาแล้วของแถมมาแล้ว
เอ้ยพี่นัทยาเขินพี่นัทยาเขิน
เอาไม่เบิกโอ้มี
มีอยู่เบอร์สุดยอด
น้องการ F24 นะครับเอาปากเอาซีเร็ว
มีเสียฝากด้วยครับผม ฝากด้วยนะพี่น้องครับผมเบอร์
ก็เป็นหนาเรียวๆไปตัดผมมากเตี๋ย
บอกว่าบริษัทผมเซ็ตผม
เอาเส้นผม
มันหนาเดียวเนาะ
มันหน้าเรียวมันเป็นผมแล้วไงถ้าเกิดเราทำให้มันหน้าอ้วนมันก็จะอ้วน
ใช่ฝากด้วยนะพี่น้องครับเบอร์
เอา
F24 ครับผม บอสน่ารักมาก
เสียงดังคือบอก
คือเอซีเร็วบอกเพื่อน
พี่น้องฝากด้วยนะพี่น้องครับเบอร์ F24 ครับผม
มีอย่างไงเขามาติดตามบ่นี่
มีอย่างติดตามมาถึงว่า
มีอะไรให้เขามาหน้าติดตามที่ร้านเหรอมีอะไรให้เขามา
ผมบอกเลยถ้าเรื่องการบริการ
พี่ไปไหน
เรื่องการบริการนี้ไม่เคยมีปัญหา บอกเลยเรื่องการบริการไม่เคยมีปัญหา
เต็มร้อยบอ
เต็มร้อยเต็มร้อยใครๆก็รู้ครับ
ตอนนี้กำลังจอบ สร้างให้ผมอยู่เป็นทุกอย่างเนาะมาสร้างอะไร
ต้องทำทุกอย่าง
ป้าเลี้ยงลูกเลี้ยงต่อแล้วต่ออะไรเนาะ
ไม่ได้ลูกเต้าอยู่บนเวทีไม่ผ่าน คือลมโมโหแหม มันจะจังไง
แต่มันเหมือนไม่ทำจริงๆนะ
ใช่
อันนี้คือใครเป็นคน QC ผมในน้ำมันนี่
คือเด็กก็ไปขอแบบอย่างนี้มันไง
อ๋อเขาเป็นสไตล์
มันก็เลยกลายเป็นว่า มันผมมันบอกเขานะ
มันบอกไปส่ง
มองไปบนเวทีแล้วมันบอรอเลยบ่ได้เลย บ่ได้เลย
เขารออยู่แต่ผมอาจจะต้องปรับ
ผมไม่ได้ช่วยใช่
ตัวเขารออยู่ F อะไรนี่
F70 ลงตลอดลงตลอดเวลาเลย07แต่ว่าปรับต้องปรับ
707 ดูหน่อยดู นี
ผมปรับอะไร
่เว้ยรอ
ได้เลยครับ
หมูดับตับไหม แต่ว่าต้องผมเอามาสั่งลื้อหัว ออนไลน์อีก
ออนไลน์ลงออนไลน์ค่ะ ตอนนี้รอบเที่ยงคืนนี่แหละเด็กถึงจะ
อันนี้ฟิตเนสเหรอ
เด็ด9ครับทีเด็ด
จะรอดูซิกแพคเด้อ
<laughs> ได้ครับบอส
วันไหนกี่เดือน
3 เดือน
3 เดือน
มาแน่ครับซิกแพค ตอนนี้ขอมีพุงก่อน
เพราะมันต้องทำกล้ามเนื้อหรอ
ใช่ครับ
เลิกงานกันไปกินก๋วยเตี๋ยวดีๆมันสิจอยอยู่ดอก ให้ดูวิธีการการทำงานนะ ให้เบิ่งวิธีการการทำงานพี่น้องอันนี้ห้องไลฟ์สดห้องทำงานนี่อันนี้คือทำงานนะนี่บ่ได้มานั่งเล่นนั่งหยอกกันได้พี่น้อง
คือเราไม่ต้องอะไรมากมาย เขาดีไซน์ให้
ก็จะออนไลน์เขาก็จะลูกค้าอยู่ที่จออันลูกค้าอยู่ที่นั่นนี่ลูกค้าอยู่ที่นี่นี่ ลูกค้าอยู่ในนี้ ผนังเนี่ยก็เฮ็ดไปได้พี่น้องปูผนัง
ผนังเลิศ
ปู
จะติดสติ๊กเกอร์ไปหลายจะติดรูปติดอะไรติด
ก็เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวเอารูปน้องๆเรา เอารูปหัวร้อนอะไรมาแปะใส่
สัก1,400 รูป
ฮะ
1,400 รูป
ก็เอาคนละรูปแหมผู้ใดออกก็ดึงออกผู้ใดออก
ที่จริงมันต้องทำเป็นห้องประวัติเด็กน้อยนะ
เป็นห้องแกลเลอรี่แหม
คนไหนหน้าตายังไง
ป๊าบ สีบเคลื่อน ยุค
โรงเรียน
ของโรงเรียน ใครอยู่ขึ้นโรงเรียนมันขึ้นอยู่หมองอีกหมองหนึ่ง
เลขที่หนึ่งเลขที่สอง
เป็นรูปเยี่ยงไก่ลายประวัติชาตะมรณะบอก
บอก
ใครใครออกพันแผลก็มีพวกมันไล่มาคลองไว้
มันไม่ได้ หน้าทรงเนี้ยต้องยีผมเขาจะส่ง
อันเนี้ย ให้เก็บเงินไปก่อนเดี๋ยวจะพาไปปรับบุคลิกคือ modify หน้า
นิดเดียว
ใช่ต้องโม คือส่วนอื่นนะ
โอ้ยแข่งงานไทยเดี๋ยวก็ได้ดังก็ได้ดังไม่ซื้อนั่น
แก้มเกิมก็ต้องโม แก้มดูเด็กขึ้น
45 ออนไลน์บอก
ตอนนี้อายุ
ไม่ครับลงตัวครับ
ลงโต๊ะ วายสวย
ตาหวานแล้ว
วายสวยรวยชนี มือไหนมันบ่เมาปกติมันเมาสู่มือ
กี่สมองโดน
กินแก้วเดียวกับเมา
จะเอาคนเดินเซไหม คนเดินเซพิเศษกว่านี้
ใคร
65เซ
เซแล้วเหรอ เซเร็วมาก มาม่าสั่งเป็นไงบ้างอุ้ยเต้าหัวแล้วบอกขอจากข้ารถแม่ ขอจากข้ารถตี
มาสั่ง เจ็บคอทุกวันค่ะ
เอาสู่ฟังดู สะพัดบอตัวเกี่ยวนะฟินขับสะพัดบอ
เจ็บคอ
ไหลลื่นดีบอ
หลายเรื่องดีค่ะ2 วันที่ไปก็คือแบบ
คือมาเป็นแอดมินคือจากแอดมินคือมาเป็นอหย่างนี่
จาก โตเกียวก็ได้มาอยู่ฟินคลับโดยปริยาย
เขาสากันว่าอุ้ยไอออกจากโตเกียวหรอ
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะโตเกียวก็ยัง
อ๋อ
อยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะยังดูอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้เดินสายนะครับ
เออ แม่อีอยู่บ่
ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ พี่ใส่นี่ ใช่แม่ปังปังเด้อ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เดือนละ
มาอยู่ฟินคลับ
แจ็คแสนผู้นี่นะ
มาเบิร์